หนึ่ง สอง นักกีฬา นักกีฬาชูดไปกรี๊ดไปนะคะ ลูกที่สามค่ะ อ้าว อัพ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 เอ้ย เก่งมาก ทางเก่งเก่ง อ่ะลูกที่สี่ลูกที่สี่
ลูกที่สี่นะคะอ้าว
กรี๊ดเอ้ย อ่ะลูกที่ห้า ขวัญขวัญน้อยเฮ้ย ขวัญน้อยชอบใจ ขวัญน้อยชอบขวัญน้อยชอบใจ เฮ้ยป้าถังเก่งไหม ตบมือแล้วตบมือ ตบมือแล้วขวัญตบมือให้ป้าถังหน่อยเร็ว
ต่อไปลูกที่เจ็ดนะคะ
อ่ะลูกที่เจ็ดอ่ะ
ลูกที่เจ็ดเอา
เตะไม่นับสิ เอ๊ะ เอ๊ะ ลูกสุดท้าย แล้วแล้วสุดลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย เอ๊ะเอ๊ะเอ้าอึ๊บอึ๊บเข้าอีกหน่อยเดินอีกหน่อย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเป็นเป็นมันเอียง
แป้นมันเอียงพ่อต้องขยับมาทางนี้หน่อยอ่ะ ไม่ต้องขยับ เอ๊ะ ถอยไกลแท้ถอยถอย นักกีฬาถอยถอยไกลแท้
สองสามไป
อ่ะหนึ่งสองสาม เอ๊ะ